คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆเรามาดูแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันที่สิบแปดค่ะสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะเรามาดูผลของวันที่ สิบห้าที่ผ่านมานะคะสูตรวัดดวงนะคะ ผลออกนะคะเพื่อนๆ เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ดนะคะเพื่อนๆสองตัวบนออกเจ็ด เจ็ด สองตัวล่างออกเจ็ด สามนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่ เป็นสายวิ่งรูดนะคะรูดเลขสามนะคะก็จะเข้าเจ็ด สามนะคะ เรามาตามกันต่อนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันที่สิบแปดเดือนมีนาคมปีหกสี่นะคะเพื่อนๆเลขเด่นนะคะจะเป็นเลข แปด กับเลขสี่นะคะ เลขแปดมี แปดศูนย์ค่ะ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้านะคะส่วนเลขสี่นะคะเพื่อนๆมีสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่เจ็ด ตัวสุดท้ายก็คือสี่เก้านะคะส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลขหกนะคะ มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ดนะคะแล้วก็หกเก้าค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดนะคะนำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลยนะคะวิ่งเลขแปดรูดเลขสี่นะคะ เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบ หวยลาวพัฒนานะคะสูตรวัดดวงแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านไหนยังไม่ชอบสูตรนี้นะคะก็ดูในสูตรตารางลาวนะคะเพื่อนๆนำเลขในตารางลาวไปจับชุดเลขสองตัวได้เลยค่ะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะรวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย